ณ moment นั้นคือ moment แรกที่ตกงาน
ค่ะ
คือไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยครับ
ในชีวิตเพราะว่าจริงๆนะเขาทำงานตั้งแต่ปี3 อย่างจริงจังไม่เคยหยุด
ในชีวิต ทำงานตั้งแต่ปี 3อย่างจริงจังไม่ได้หยุดเลยครับ
ตกใจไหมตอนนั้นนะ
ตกใจฮะ
แต่ถามจริงๆย้อนกลับไปณตอนนั้นถ้าทำงานมาขนาดนั้นเราเป็นคนมีเงินเก็บไหม
ตอนนั้นมีเงินเก็บบ้างแต่ว่าไม่ได้มีเงินเก็บถึงขนาดที่ว่าโอ้ปลอดภัยแล้วเพราะว่าผมก็เริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นก็มีภาระแล้วเพราะเริ่มไปสร้างบ้านให้คุณแม่ละ
อืม ค่ะ โอ้โหปี3ปี4นะ
เริ่มไปสร้างบ้านให้คุณแม่แล้วครับยังไม่ได้มั่นคงอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ผ่านไปประมาณเดือนเดียวเท่านั้น
คือเริ่มหาเงินสร้างบ้านแล้วอะค่ะ อืม
ก็มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าสนใจอยากให้มาจัดรายการทีวีที่สถานีดาวเทียมคว้าหมับเลยจัดรายการวันแรกก็ไปถึงเขาก็บรีฟบอกว่าผมต้องทำอะไรบ้างผมก็บอกว่าเขาก็บอกว่าให้จัดรายการแบบที่คุณจัดใน
ค่ะ
YouTube นั่นแหละแล้วก็ให้มา1 ชั่วโมง
โอ้
แล้วผมก็
คนเดียว
คนเดียวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ตอนนั้นคือสตันพอควร
และเป็นรายการพูดอย่างเดียว
เพราะมันเป็นพูดอย่างเดียวและที่สำคัญมันคือข่าวการเมืองครับ2
ค่ะ
ปี 3 ปีแรกมันคืออะไรที่หนักหนามากเพราะว่า
แต่จริงๆอ่ะพูดตรงๆนะตอนนั้นภาพเปลี่ยนเลยนะเข้าใจไหม
ภาพเปลี่ยนกันฮะใช่ครับ
จากบันเทิงรันรา
ค่ะ
ฮะ
เปี้ยงโผล่มาปุ๊บ
เปี้ยงเลย
หักสุดนะ
สุดเลยครับ
เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงจริงเพราะว่าเห็นว่าจัดจ้านจนจะโดนระเบิดเอา
จัดจ้านโอ้โดนระเบิดนี่คือ
เปรี้ยงจริง
โดนระเบิดเรื่องจริงครับก่อนปี57การเมืองแรงมากแล้วก็มีการชัตดาวผมจำได้เลยว่าวันที่โดนคือ7 มกราคม
โดนอะไรฮะ
2557 เป็นเหมือนระเบิดเพลิงฮะระเบิด
โดนระเบิดเหรอ
ค่ะ
เพลิงปาเข้าไปในบ้านมันคือระเบิดที่สามารถประดิษฐ์ได้เองนะครับมันไม่ได้เป็นอาวุธสงครามนะฮะมันคือเหมือนกับขวดแก้วใส่เชื้อเพลิงแล้วก็ใส่เหมือนชนวน
ค่ะ
แล้วก็คือระเบิดชาวบ้านประดิษฐ์
เข้าไปแล้วก็จุด ใช่ระเบิดชาวบ้านประดิษฐ์
ถ้าระเบิดแล้วมันมีผลแรงขนาดไหน
ระเบิดมีผลคือมันไฟมันจะลุกในขนาดท่วมไฟลุกฮะ
ว้าย
ไฟลุกแล้วเขาก็ใช้วิธีคือเอาน้ำมันเนี่ยอันนี้จากที่ฟังตำรวจเขาเล่านะฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
เขาเอาน้ำมันเนี่ยลาดตรงไอ้ประตูบ้านที่เป็นประตูเลื่อนเปิดเข้า
เพื่อให้มันวิ่งเหรอ
เพื่อให้มันแล้วเขาก็จุดเผาประตู
อ๋อ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือปาเข้ามาในบ้านแต่ดีที่โดนเสาโดนถังโดนอะไรแบบนี้ครับไม่ได้โดนรถโชคดีมากที่ไม่ได้โดนรถ
อืม
โอ้แต่ตอนนั้นแรงกันมาก
คงปา
ใช่ใช่
เลยเนาะ
ตอนนั้นแรงครับ
ใช่
แรงถึงขนาดตามมาบ้านนี่ไม่ได้ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะ
ตามมาบ้านก็แสดงว่าเขาก็รู้พิกัดบ้าน
ตอนนั้นตกใจกลัวขนาดไหน
โอ้ผมตกใจพอสมควรตกใจพอสมควรแต่ก็ยัง
เพราะในบ้านมันไม่ใช่เราคนเดียวก็จะ
<coughs> ใช่ครับเดินหน้าทำหน้าที่ต่อแต่
ขอโทษนะมันตุ้มขึ้นมาปุ๊บเราอยู่บ้านมาตอนตุ้ม
ผมอยู่บ้านตอนนั้นเพราะว่าตี 3แต่พี่เป็นคนวิ่งขึ้นมาเพราะว่าบ้านผมเนี่ย2 ชั้นแล้วห้องนอนผมเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
แต่ห้องนอนของคุณแม่คุณพี่มันจะอยู่ด้านหน้า
ได้ยินเสียง
โอ้
แล้วเขาได้ยินเสียง
ตื่น แปลว่าเราไม่ตื่นเหรอ
ผมยังไม่ตื่นครับจนกว่าพี่จะมาเคาะประตู
โอ้โห อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ระเบิดแบบตุ้ม
แล้วยังไงเราต้องออกมาดับเพลิงกันไหมหรือมัน
ก็ออกมาทำให้ไฟมันดับราดน้ำเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็แจ้งตำรวจ
ถึงขั้นที่เรารู้สึกว่าไม่เอาละจะไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองอีกแล้วไหมคะ
ไม่เลยฮะ